สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจันต์จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 และกิจกรรมวันรักการอ่านประจำปี 2567 วันที่ 2 เมษายน 2567 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีประจันต์ ร่วมกิจกรรมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการจัดการเรียนรู้กับภาคีเครือข่ายระหว่างสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรีในวันที่ 4 เมษายน 2567 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูสกรเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และกิจกรรมทำบุญรดน้ำขอพรผู้ใหญ่เพื่อสืบสานประเพณีเทศกาลวันสงกรานต์และปีใหม่ไทย 2567 ในวันที่ 10 เมษายน 2567 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 2 ผ่านระบบออนไลน์ในวันที่ 10 เมษายน 2567 ณ ห้องประชุมเล็กสกรจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมจัดทำแผนการลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ในวันที่ 10 เมษายน 2567 ณ ห้องประชุมเล็กสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลประจำปี พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลศรีประจันต์ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 เมษายน 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีประจันต์หมู่ที่ 2 ตำบลศรีประจันต์ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลประจำปี พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลปลายนาระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 เมษายน 2567 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านของชะอมหมู่ที่ 4 ตำบลปลายนา อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลประจำปี พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลางระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 เมษายน 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลบ้านกลางหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกลาง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมอบรมให้ความรู้แก่คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต. วันที่ 23 เมษายน 2567 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศูนย์สุพรรณบุรี ห้องสุพรรณิกา อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลประจำปี พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลวังยางระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 เมษายน 2567 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลวังยางหมู่ที่ 6 ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมดำเนินการจัดนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานตามภารกิจเพื่อสร้างการรับรู้ให้แก่ส่วนราชการด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับของสถานศึกษาวันที่ 25 เมษายน 2567 ณ บริเวณด้านในอาคารจันเจริญชั้นที่ 1 มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมอบรมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลประจำปี พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบางงามระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 เมษายน 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบางงามหมู่ที่ 4 ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีสวดพระปริตรและเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 29 เมษายน 2567 ณ ศาลาการประเรียนวัดไก่เตี้ยหมู่ที่ 1 ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีประจันจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ